มาสวัสดีครับ วันนี้ผมไปเจอของดีมานะฮะนี่ เป็น ลูกกระสุนนะฮะลูกกระสุน ตัวนี้เป็นตัว สามแปดนะฮะสามแปดเหมือนกันนะฮะแต่คนละไซส์กันนะเป็นลูกสามแปดนะครับ เป็นของดี ไม่รู้วัดไหนนะแต่ชื่อพระอาจารย์ดังนะฮะ อาจารย์ดังเนี่ยครับตัวหนึ่งจะยาวนะฮะ เป็นทองเหลืองกับ สีเงินนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าข้างในของขลังพวกนี้นะ ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ ข้างใน ได้มาในหน้ารถ นะที่ซื้อมา นี่ นี่ครับ ไปเดี๋ยวมาแกะดูครับ ว่าจะเป็นอะไรนะ นี่ครับ มีพระมีอะไรเยอะนะแต่ผมสะดุดตาอันนี้แหละ นะไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรก็เลย เอามาแกะดูครับ ว่าข้างในมันเป็นอะไรนะ หรือจะเป็น อะไรอะไรเหมือน แกะออกมาแล้วเป็น เหมือนนางนาคก็ไม่ได้นะในหนัง โอ้โหตัวนี้ต้องใช้ครีมสองอันแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย โอ้โห ผมว่าหน้าลูกกระสุนน่าจะเท่ากันนะ แต่เขาเสียบเข้าไปลึก ประมาณนี้นะ เข้าไปลึกนะฮะเพราะว่าลูกมันเป็นลูกสามแปดเหมือนกัน เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปเอาครีมก่อน อีกอันนึงก่อน มามาแล้วครับ โคตรแน่นเลย ออกแล้วครับ หืม นี่ไม่มีอะไรครับ แต่อันนี้มีครับ นี่ อ๋อ น่าจะเป็นเหมือนอะไรสักอย่างนะครับ กระดาษหรือตะกรุดเนี่ย แต่ตอนสั่นไม่ได้ยินเสียงนะ เอาแล้วครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะ ปลอกกระสุนนี้ไม่มีอะไร เท่ากัน แต่อันนี้คืออะไร เฮ้ย เป็นอลูมิเนียมรีไซเคิล เนี่ย มันก็ป๋อง เฮ้ย แต่กระป๋องแข็งมากเลยอะ โอ้เป็น อะไรอัคระ นี่ครับ แต่เหมือนกระป๋อง แต่แข็งกว่ากระป๋องเบียร์นะ น่าจะกระป๋องอะไรเนี่ย น่าจะเป็นกระป๋องแข็งๆก็น่าจะเป็นไม่มีน้ำตาลพวกนี้ก็น่าจะเป็น มีกาเฟอีน ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นพวกไก่นี่แหละครับ แต่แต่มีอักขระครับ ไหนล่ะ เห็นไหมครับ นี่ครับ มีหวยไหมเนี่ย อ่ะ ไม่รู้ว่าของอาจารย์ไหนนะฮะ แต่ดังครับ ไม่รู้ ไม่รู้อาจารย์ไหน ไม่รู้วัดไหน แต่ดัง ดังแน่นอนนะ ว้าวมันนี่ปลอกกระสุนครับ เอา นะฮะ ก็ใครจะบูชาต่อก็เม้นมานะ เปิดประมูลที่ศูนย์บาท นี่ฮะ ใครจำอักขระของพระอาจารย์ได้ก็ เม้นมาครับ แต่ตะกรุดเครื่องรางของขลังแบบนี้ไม่ค่อยมีใครทำละนะครับ